สวัสดีครับ จากสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันธุ์ไม้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ มาไลฟ์สดกับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงต้นโตๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับทีมงานผมมีกิจกรรมเรียกว่าจัดต้นให้กับเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อไว้แล้วนะ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อนะครับ มายก ก็เลยจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอนิดนึงสำหรับเพื่อนที่สนใจเพิ่มเติมนะครับ ก็ตอนนี้ยอดสั่งซื้ออยู่ประมาณสัก 200-300 ต้นแล้วนะครับ ที่ทางทีมงานของเรานะครับ จะต้องจัดล็อกจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกก็จะมาขนนะครับ กับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงต้นโตๆนะครับ ผมก็จะบอกว่า พาเดินดูนิดหนึ่งนี่ต้นโตๆอย่างเงี้ยนะ โตจริงๆจังๆนะโตจริงๆจังๆบางต้นเนี่ย สูงเยอะมากนะครับบางต้นสูงเยอะมากนี่ผมเดินให้ทุกท่านเห็นไปในดงทุเรียนมูซังคิงต้นโตอย่างนี้เลยนะครับ ให้ดูอย่างนี้เลยนะ ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับเนี่ยให้ดูใบก็ได้นะเผื่อใครดูใบเป็นนะครับนี่ดูใบฮะมูซังคิงใช่ไหมครับ นี่ทุเรียนมูซังคิงนะครับ แบบนี้สวยๆ นะครับ ก็ชุดนี้มีเพื่อนสมาชิกสั่งซื้อรุ่น500ไปก็ประมาณสัก300ต้น2ท่านนะครับ แล้วก็ผมมีรุ่นไซส์พัน ไซส์พันก็มีรุ่น มีตั้งแต่150 200 400 500 พันจะมีครับอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับ เป็นไซส์ ราคา 1,000 บาทแต่ต้องบอกว่าก็ต้องเลี้ยงกันนานนะ เลี้ยงกันนานนะครับเลี้ยงแบบอุดมสมบูรณ์เนี่ยต้นแข็งแกร่งแบบนี้นะครับเนี่ยดู สำหรับเพื่อนสมาชิกที่กำลังเล็งจะปลูก มูซันคิงให้ทันกับตลาดโลกนะ ตลาดลูกนะครับผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าปีนี้หมอนทองโล200นะมูซันคิงคุณไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ที่ลงจะซื้อนะครับ อันนี้เขาแค่เขากำลังดูอยู่ว่าปีนี้นะครับมูซันคิงจะจบที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า มูซันคิงปีที่แล้วจบ ถ้าผมเข้าใจข่าวไม่ผิดนะครับที่ตามมา ปีที่แล้วมูซันคิงโล300นะครับลงซื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ปลูกมูซันคิงปีนี้เนี่ยนะครับอาจจะแบบโอ้โหราคาดุดันนะครับ แบบนี้นะครับผมก็จะ ให้ทุกท่านดูนะครับว่ายังไงบ้าง ให้ดูลึกๆนิดนึงให้ดูลึกๆทุกท่านจะเห็นว่าผมเดินไปในดง โอ้ ในดงมูซันคิงต้นโต นะครับ อันนี้เขาก็กำลังจัดเทียบจัดเรียงให้ดูนะแหว่งๆอยู่นะครับ ผิวๆไหวๆนะ คือเขากำลังจัดให้กับเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อแล้วนะครับนี่ให้ดู อันนี้คือมูซังคิงนะครับมูซังคิงถ้าใครสนใจรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าราคาขายหน้าสวนอยู่ที่ต้นละ 1,000 บาท ต้นละ 1,000 บาทเนี่ยตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ในกล้องเนี่ยนะครับผมพูดเลยเนี่ยสแลนผมก็สูงขนาดสูงแล้วนะ สาวพริกไทยนะครับสูงประมาณไหนสแลนสูงประมาณไหนก็ต้นทุเรียนบางต้นนี่เกือบจะชนแล้วนะครับก็เรียกว่าสูงใหญ่นะครับ มูซันคิงเนี่ยเวลาคุณเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะครับสิ่งที่มันเป็น character ของเขาเลยนะสิ่งที่ต้นเล็กมันจะไม่บอกคุณนะครับ เวลาคุณไปซื้อต้นเล็กๆเนี่ย ถ้าคุณปลูกมูซันคิงไปนะครับสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วในการปลูกมูซันคิงนะครับคือเป็นทุเรียนไม่จัดเรียงระเบียบกิ่ง นะครับ กิ่งยอดกิ่งข้างจะแข่งกันเสมอนะครับนี่ให้ดูเนี่ยผมดูนะดูนี่แบบ simple แบบอันนี้แบบเบาๆนะครับจะสังเกตว่า กิ่งประธานนะและกิ่งข้างจะแข่งกันเนี่ยครับจะแข่งกันเยอะ ไม่จัดเรียงระเบียบกิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็กูรูหลายๆท่านก็เลยบอกว่า มูซันคิงถ้าปลูกแล้วก็อย่าไปแต่งเขา ก็ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกธรรมชาตินะครับว่ากิ่งอันไหนที่ไว้ได้แล้วก็ไหนแต่งใบบ้าง แล้วก็ไว้ลูกตามธรรมชาตินะครับเนี่ยให้ดู ถ้าปลูกเลี้ยงโตสักพักเนี่ยกิ่งข้างนี้กิ่งข้างนี้เห็นไหมกับต้นเนี่ยแล้วก็กิ่งตรงนี้นะครับ จะแข่งกันจะไม่อารมณ์เหมือนหมอนนะครับจะไม่อารมณ์เหมือนหมอนเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนสมาชิกปลูกก็จะรู้อยู่แล้วกิ่งเยอะกิ่งเยอะนะครับเป็นทุเรียนกลุ่มใบเล็ก มูซันคิงนะครับจะเลี้ยงโตขนาดไซส์นี้ได้เนี่ยผมพูดเลยนะครับว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะ ในพูดถึงในอารมณ์คนทำพันไม้นะครับ พูดถึงอารมณ์คนทำพันไม้นะครับเพราะว่า หรือว่าคนปลูกก็ได้นะครับคือเราจะรู้อยู่แล้วนะว่าหมอนทองมันโตไวเพราะมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนกลุ่มกำปั่นเนี่ยทุเรียนเขาจะค่อนข้างโตใบเขานะครับ แต่มูซันคิงเนี่ยมีความต่างตรงที่ว่าไม้เขาจะค่อนข้างเนื้อแข็งกว่าหมอนทอง แต่อายุการเอาลูกเนี่ยเขาพอๆกับหมอนทองนะครับคือเท่ากันใกล้เคียงกันแต่โตช้ากว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนสมาชิกปลูกมูซันคิงต้นเล็กหน่อยนะ ก็ต้องทำใจนิดนึงก็ต้องรอเขานิดนึงแต่ถ้าปลูกรุ่นโตๆอย่างที่ผมกำลังประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ก็บอกว่ามันก็จะพร้อมเลยนะก็แล้วอายุของเขาเนี่ยก็ จะเข้าใกล้เรื่องของการออกลูกมากขึ้นนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยได้เลยเพราะเอาอีกอย่างหนึ่งมูซันคิงเป็นกลุ่มทุเรียนใบเล็กเล็กยาว ให้ดูอย่างนี้ ใบเล็กใบยาวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยใบเล็กใบยาวอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยมีกิ่งที่มากขึ้นนะครับใบเขาก็จะมากขึ้นนะครับช่วยในการ สังเคราะห์แสงปรุงอาหารให้กับเขาให้เขาโตไวขึ้นนะครับ อันนี้คือมูซันคิงที่ผมเดินมาผมพูดเลยนะผมตั้งกล้องอยู่ที่ระดับประมาณ180ผมตั้งกล้องอยู่ที่ประมาณ180อยู่ประมาณ ผมมองตาผมมองลงไปมองนิดหนึ่งเพราะผมสูง190นะครับ189 190ประมาณนี้ ก็ชุดนี้เป็นชุด ราคา 1,000 บาทครับ ราคา 1,000 บาทแล้วก็รุ่น500ก็ น่าจะเหลือไม่มากละนะก็เหลืออยู่นี่ผมพาเดินดูนะทุกท่านจะเห็นว่า ผมต้องแหวกเลยนะเพราะว่าต้นมันสูงมากต้นมันสูงมากเนี่ยเห็นไหม ใครที่สนใจมูซันคิงรุ่นโตๆนะผมบอกว่าราคาหน้าสวนคือ 1,000 นะ เพราะว่ามันใช้เวลาเลี้ยงนานครับเลี้ยงนานหมายความว่าผมก็ต้องจากต้นเล็กๆนะครับก็ต้องมาขยายถุงเลี้ยงไปเรื่อยครับจนเข้าเป็นรุ่นโตเพราะว่าสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราก็จะมีไม้หลายรุ่นนะที่เราจะทำถ้าเป็นไม้พวกส่งกลุ่มส่งออกการตลาดเงี้ยอย่างเช่นมูนะครับก็จะเป็นสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์หนึ่งที่บ้านเราเน้นเรื่องของการส่งออกเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีไม้หลายไซส์ในการผลิตนะครับยาวๆเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับแล้วก็อยากจะทันท่วงทีกับ เวลาตลาดนะครับเพราะว่าตลาดทุเรียนตอนนี้ก็ร้อนแรง นะครับผมปักป้ายมูซันคิงนิดหนึ่ง นะครับ เนี่ยชุดนี้เนาะก็ยาวเดินไปครับ ชุดนี้ก็ล็อกแล้วชุดนี้เป็นชุด500นะครับ500 บาทเนี่ยผมก็ล็อกแล้วว่าแถวนี้ถ้ากี่ต้นเนี่ย แถวนี้140ต้นเห็นไหมผมก็ให้ทีมงานล็อกเลยจองแล้วเพราะว่า ชุดนี้ซื้อไปแล้วครับก็เดี๋ยวมีเพื่อนสมาชิกเข้ามายก ตอนนี้ผมก็เขามีออเดอร์มานะครับซื้อคือมาดูแล้วล่ะ มีลูกค้าต่างจังหวัดเจ้าหนึ่งแล้วก็มีเจ้าหนึ่งเป็นจากจังหวัดตราดนะครับ ก็เดินมาคุยกับมาเดินทางมาคุยกับผมนะครับมาที่จากจังหวัดตราดแล้วก็มาคุยกันว่า อยากจะปลูกพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงเพราะว่าตอนนี้หลายๆที่มันหาไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทก็จะต้องสั่งจองกัน แล้วก็ อยากได้มูซันคิงนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ผมก็บอกเรื่องของแท้อยู่แล้วพี่ดูใบก็รู้นะครับถ้าพี่ดูทุเรียนมูซังคิงอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยสนใจแล้วก็ตอนแรกกะว่าจะเอาต้นพันธุ์ด้วยก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะเปลี่ยนใจตอนหลังเปล่านะแต่ตอนนี้เขาจองรุ่น500อยู่ครับตอนนี้ทีมงานผมก็กำลังจัดร่องอยู่ ก็คือนับเพราะว่าตอนนี้มี2เจ้าแล้วเนี่ย รุ่น500ก็อยู่ประมาณนี้ครับรุ่น500อยู่ประมาณนี้ทีนี้คือคุยหน้าสวนนะ เนี่ยทีมงานผมก็ล็อกอยู่ ล็อกให้เพียงพอกับ2ท่านแล้วก็ล็อกเผื่อด้วย ผมจะได้ นำล็อกอื่นที่ยังไม่มีเพื่อนสมาชิกแล้วก็ที่สนใจจะได้ซื้อได้เลยเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวผมขายไม่ได้ครับต้องพูดตรงๆว่าเดี๋ยวขายไม่ได้ถ้าเราไม่ล็อกสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกที่ซื้อไว้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ล็อกแล้วก็นับนะครับอาจจะเผื่อไว้หน่อยเผื่อคัดตอนมาอีกทีนึงนะครับ ก็แบบนี้แล้วก็ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออยู่ให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจ นะล็อกนี้ก็จะล็อกไว้เหมือนกัน ล็อกนี้ยังไม่มีเจ้าของครับตอนนี้เขากำลังคัดอยู่ มูซันคิงก็พอมีกระโดงอยู่บ้างนะครับแต่จะใช้คำว่ากระโดงทั้งหมดดีกว่านะ ผมให้ดูนิดนึงกระโดงมูซังคิงเนี่ยเนาะอันนี้คือกระโดงเนาะ นี่นะครับ
28 29 30
อันนี้เขานับก่อนนะเขานับรุ่นแถวเขาอยู่นะครับ
30
เนี่ยผมให้ดูนะครับถ้าคุณปลูกมูซังคิงเนี่ย กิ่งจะเป็นแบบนี้เลยกิ่งมันจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยอันนี้กิ่งข้าง ข้างๆนี่ยอดนะครับ คือผมเคยแล้วว่าตอนที่เราเลี้ยงมายุคแรกๆที่เราเลี้ยงโตมาพอสมควรนะครับ ผมเคย บอกเดี๋ยวผมจะเลี้ยงยอดนี้ให้โตให้สูงใหญ่ผมขีบงี้เลยชึบ ชึบ ชึบชึบชึบขีบหมดเลยแต่ผมไม่อยู่ใกล้ๆอย่างงี้ หยิบมาให้ดู ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ย เนี่ยนะครับมูซังคิงว่าที่ผมบอกว่ากิ่งไม่จัดเรียงระเบียบ มันจะไม่ ทุเรียนมูซังคิงรุ่นเล็กจะไม่บอกคุณเดี๋ยวผมให้พาดูนิดนึงเพราะทำไมถึงไม่บอก เพราะว่ารุ่นเล็กเนี่ย กิ่งเขายังเหมือนแบบปกติอยู่เนี่ยนะครับอย่างที่เราขายเนี่ยนะ สังเกตไหมว่าคุณก็จะรู้สึกว่า ยังปกติอยู่แต่เมื่อโตขึ้นไปนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ย เห็นไหมเขาก็จะแข่งกันแบบนี้ครับอันนี้ยอดเนี่ยอันนี้ข้างก็จะแข่งกัน อันนี้คือ character นะครับปลูกมูซังคิงต้องเข้าใจ มันไม่เหมือนหมอนผมให้ดูหมอน นะครับเขาก็จะมีความเป็นประธานชัดเจน เป็นยอดแล้วก็เป็นพุ่มอันนี้คือสไตล์หมอน ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นมูเนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับ ถ้าเป็นมูจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้กระโดงนะ กระโดงนะครับ เนี่ย ผมปลูกกี่ต้นกี่ต้นนะครับมูซันคิงก็แบบนี้แหละแล้วก็เพื่อนสมาชิกหลายคนที่ปลูกมูซันคิงก็จะรู้ว่า มันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่แต่งกัน เขาจะปลูกขึ้นโตเป็นพุ่มเลยแหละครับแล้วอันไหนที่มันจะเป็นจริงๆก็จะแต่ง ผมพูดแล้วนะเมื่อกี้ผมเคยลองตัดชึ้งชึบชึบ ชึบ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 หมดเลยเหลือยอดนี้ยอดเดียวนะ คุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยอดสูงเท่านี้ ยอดสูงกว่าเดิมนิดนึงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันแทงกลับขึ้นมาเหมือนเดิมครับ มันแทงกิ่งมาเหมือนเดิม กลายเป็นว่าอ้าว กลายเป็นว่า ทรงพุ่มกลับมาเหมือนเดิมยอดขึ้นมานิดนึง อันนี้คือ character เลยนะผมก็เลยบอกมันก็ไม่ควรสำหรับการแต่งกิ่งจริงๆเพราะมันบังคับไม่ได้จริงๆมันบังคับไม่ได้จริงๆนะอันนี้คือคุณปลูกมูซังคิงเข้าใจแต่มันก็จะเป็นพุ่มนะ มูซังคิงมันก็จะโตไปเรื่อยนะครับอายุการเอาลูกมันก็5ปีเหมือนกันแต่รุ่นนี้ก็มันก็จะใช้เวลาเร็วกว่านะครับประมาณ4ปีก็จะเอาละนะ อันนี้คือทรงกระโดงให้ดูอย่างเงี้ยครับเห็นไหม ผมเก็บนิดนึงนะเนี่ยกระโดงเหมือนกันนี่ก็กระโดง แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะมีกระโดงเยอะแยะนะครับเพราะว่ามูซันคิงส่วนใหญ่เวลาเสียบเป็นไม้รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นกิ่งข้าง กระโดงก็มีบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพันนะครับก็ ขายได้เรื่อยๆครับจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกได้เรื่อยเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ ที่เคยลองกินแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าหลายท่านก็ติดใจนะ รสชาติเข้ม คือมูซันคิงเรากินเยอะมากนะครับถ้าผมพูดตรงๆว่ามูซันคิงที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรากินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ยเรากินมาทุกเจ้าแล้วนะครับเจ้าดังๆเนี่ย ที่อยู่ในออนไลน์เรากินมาทุกเจ้าแล้วหรือพรรคพวกของเราก็กินกันหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนที่เรียกว่าตัดเปอร์เซ็นต์ สุกหล่น หรือเปอร์เซ็นต์ตัดเนี่ยถ้าบ้านเราจะกินทุเรียนเปอร์เซ็นต์ตัดเนาะผมพูดเลยว่าถ้าตัดแก่ ทุเรียนจะมูซังคิงจะไม่มีรสชาติขมเลยครับถ้าตัดเปอร์เซ็นต์แก่แบบแก่จัดแล้วตัดลงมาแบบคนไทยกินเนี่ยนะ ผมยังไม่เคยเจอขมนะครับแต่ถ้าสุกหล่นเลยเนี่ยยังมีติดขม ไปปลายลิ้น ติดขมไปปลายลิ้นก็อาจจะเป็นเรื่องของ character ความรสนิยมของแต่ละประเทศนะครับ อย่างเช่นทางมาเล ทาง ประเทศไหนที่ชอบกินติดขมนิดๆนะครับ แต่ถ้า คนที่ไม่ชอบติดขมเนี่ย แล้วคุณอยากกินทุเรียนมูซังคิงให้อร่อยแบบ รสชาติเข้มข้นดุดันก็ตัดเปอร์เซ็นต์ครับตัดแก่แล้วกินทุเรียนตัด จะไม่ติดขมครับผมกินมาหมดละกับมูซังคิงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะก็รุ่นพันผมมี รุ่น500ยังมีอยู่บ้างนะครับยังมีอยู่บ้างเพราะว่าตอนนี้เริ่มล็อกให้กับเพื่อนสมาชิกแล้วเดี๋ยวเขาปักป้ายจอง ถ้ารุ่นพันก็ประมาณนี้ครับ ส่วนใครอยากมาดูรุ่นเล็กก็ดูได้เลยครับก็มี150มี200มีนะครับ รุ่นเล็กก็เมื่อวานขึ้นเยอะมากรุ่นเล็กเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายได้ดีอยู่แล้วเพราะว่า เพื่อนสมาชิกเวลาทำที่ทำอะไรพวกนี้เขาก็จะเตรียมเขาก็จะลองปลูกก็จะลองรุ่นเล็กๆก่อน แต่หลายๆท่านที่ปลูกทุเรียนเป็นธุรกิจอยู่แล้วหรือว่าต้องการให้ทันตลาดหรือว่าอยากได้กินลูกไวๆเนี่ยเขาจะปลูกต้นโตๆกัน พวกนี้นะครับก็ปลูกได้เลยนะครับ มูซังคิง ก็มีหลายตัวที่เราทำนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้เป็นพวงมณีนะครับหลายท่านก็ ดูใบทุเรียน ยังไม่ออกนะครับก็จะดู พวงมณีกับมูซันคิงเนี่ยใบเขายาวๆเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือพวงมณี เนี่ยเนาะ อันนี้พวงมณีอันนี้มูซันคิง เอาใบมาใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณดูไม่เป็นคุณดูไม่ออกนะ อันนี้คือมูขวาเป็นมูนะครับซ้ายเป็นพวง เห็นไหมมันจะต่างกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าไม่ได้ซื้อที่เราก็พยายามดูให้ถูกต้องพยายามดูให้ถูกต้องนะครับกับใบทุเรียน เดี๋ยวถ้าสนใจซื้อที่เราคุณก็จะได้ จากของที่ผมไลฟ์นี่แหละของแท้แน่นอนนะครับ ไม้ของเราคุณจะเห็นสังเกตว่ามันจะไม่เขียวเข้มนะครับ ถ้าคุณเป็นเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนอยู่แล้วคุณจะรู้อยู่แล้วว่าที่ผมพูดทุกครั้งนะครับว่าหรือลุงหมูพูดทุกครั้งว่าไม้เราเนี่ยเลี้ยงแบบคนสวน เพราะฉะนั้นไม้มันไม่กลัวแดด เพราะไม้มันโดนแดดจัดตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการรดน้ำของเราก็จะค่อนข้างดุดันนิดนึงแต่สิ่งที่เพื่อนสมาชิกเอาไปปลูกเนี่ยแล้วจะได้ คือใบมันไม่ดำมากๆใบมันไม่ใหญ่มากๆเพราะมันไม่ได้โดบเป็นแบบการเลี้ยงที่เรียกว่าเลี้ยงใจเย็นเลี้ยงธรรมชาตินะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามรอบเวลานะครับตอนนี้ผมมันได้กินปุ๋ยแล้วแต่ผมยังรอถอนหญ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนะครับใบเขาจะเข้มขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เพื่อนสมาชิกจะได้ก็คือใบเนี่ยทุเรียนเนี่ยมันไม่กลัวแดด คอต้นทุนในการปลูก นะครับมันก็จะถูกลงคืออะไรก็คือเพื่อนสมาชิกก็ไม่ต้องมาทำสแลนเพิ่มไม่ต้องบอกผมต้องไปทำสแลนไหมปลูกอะไรไหมก็คือปลูกไปเลย ปลูกกลางแดดไปเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันร้อนมากคุณก็ไปคุมเอาฟางคุมโคนแค่นั้นเองนะครับกันแค่น้ำระเหยจากดินเยอะเกินไป สิ่งที่สำคัญที่เราไม้ของเราคือคุณแค่รดน้ำพ่นยาใส่ปุ๋ยตามกำหนดสแลนไม่ต้องมาแล้วนะครับเพราะว่าไม้เราอะเลี้ยงสู้แสง ไม้มันไม่กลัวแดดแล้วนะครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่จะเป็นไม้ที่เลี้ยงแสงจัด ไม่ใช่ไม้เลี้ยงแดดนะครับไม้เลี้ยงแสงจัดไม้เลี้ยงแดดผมอีกรุ่นหนึ่ง ไม้เลี้ยงแดดคือไม่มีสแลน แต่สแลนของเราใช้สแลนบางมาก การเลี้ยงแบบลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ มี ทนทำน้อยมากนะครับเพราะว่ามันใช้ต้นทุนเยอะมากในการดูแล ต้นทุนในเรื่องน้ำเยอะนะครับเพราะว่ามันจะต้องอดอัดน้ำมากอัดน้ำเพราะมันจะต้องสู้แสงสู้แดดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้นทุนในการเลี้ยงไม้พวกนี้สไตล์เนี้ย มันจะเป็นไม้เลี้ยงแกร่งนะครับเราจะเลี้ยงแบบสไตล์คนสวนปลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เราอยู่จังหวัดจันทบุรีชาวสวนเซียนเยอะครับ เวลาเขามาซื้อปลูกเนี่ยเขาก็จะดูไม้อารมณ์ประมาณที่ผมบอกเนี่ยนะว่า ไม้ที่สามารถพร้อมปลูกได้เลยไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วนะครับ คุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือรดน้ำนะครับถ้าเป็นเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนนานๆ ก็จะมองไม้อารมณ์ประมาณนี้ แต่ถ้า เพื่อนสมาชิกที่เข้าวงการใหม่ๆก็จะชอบทุเรียนใบดำๆเข้มๆอะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นก็อาจจะต้องไปดูนิดนึงว่าเราจะต้องไปทำสแลนเพิ่มไหมเพราะว่าไม้มันล่มมากเกินไปนะครับแต่มันสวย ของนี้ก็สวยครับแต่สวยแบบคนสวนปลูกนะครับ ลักษณะใบจะเป็นลักษณะใบแบบใบธรรมชาติอย่างเงี้ยเนาะเรียกว่าใบธรรมชาติ ไม่โอเวอร์ไม่เวอร์วังเกินไปการดูใบ เวลาดูสายพันธุ์ทุเรียนนะครับดูใบเขาจะดูใบที่ใบธรรมชาติถ้าทุเรียนใบไหนที่มันใหญ่เกินไป อันนี้เกินไปมันดูยากครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับเขาเรียกมูซังคิงใบธรรมชาติ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ให้ปุ๋ยพ่นยา รดน้ำตามกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีพิษมีภัยกับเพื่อนสมาชิกที่ไปปลูกปลายทางปลูกได้เลยต่อยอดได้ทันทีเอาคำแนะนำไปต่อยอดได้ทันทีนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าปลูกแล้วจะใบไหม้ไหมขอบใบไหม้ไหมเพราะเราไม่ได้โดบ จนแบบโอเวอร์เวอร์วังนะครับเราแบบเลี้ยงแบบให้มันมีความแข็งแกร่ง ถ้าใครสนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงรุ่นที่ผมบอกอย่างเงี้ยนะรุ่น1,000รุ่น500มีอยู่นะครับแล้วก็รุ่น150รุ่น400รุ่น200สั่งซื้อได้ครับถ้าเป็นรุ่นลงกล่อง ถ้าคุณสั่งซื้อลงกล่องไปคุยแอดมินผมนะว่ามีรุ่นไหนบ้างที่ลงกล่องได้บ้าง แต่ถ้าเป็นรุ่นโตๆอย่างเงี้ยบางรุ่นมันสามารถลงกรงไปรษณีย์ได้ ก็ลงกรงไว้กี่ต้นคิดค่าส่งเท่าไหร่หรือถ้าคุณจะใช้บริการรถเช่ามีครับก็คิดค่าส่งตามระยะทางก็คือรถคอกรถกระบะแซงครับวิ่งไปหาจากสวนถึงบ้านคุณ อย่างที่3ก็คือคุณมาอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณมาซื้อที่หน้าสวน ได้เลยนะครับที่ผมไลฟ์เนี่ยของมันอยู่ที่สวนนะครับ ของอยู่ที่สวนไม่ได้ไปได้ที่อื่นนะนี่คือสำนักงานใหญ่นะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้สาขาใหญ่ กับโซนทุเรียนมูซังคิงตรงนี้ครับใครที่สนใจก็จัดได้เลย นะครับผมสนใจก็ 089-939-2635 เบอร์ผมนะครับหรือ LINE มาได้นะครับที่ผมใส่คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็ เบอร์แอดมินผมเพื่อในการสั่งซื้อสอบถามว่ารุ่นลงกล่องมีรุ่นไหนบ้างรุ่นลงกล่องจะย่อมกว่านี้นะครับเพราะว่ากล่องมันบังคับด้วยกล่องเนาะแล้วก็เป็นรุ่นของเขาแล้วก็ ลงกล่อง ไปรษณีย์รถเช่ามาซื้อนะเองหน้าสวนครับเลือกดูมันก็จะมีรุ่นสำหรับโดยเฉพาะของพวกนั้นนะครับแต่ถ้ามาซื้อเองหน้าสวนรถเช่า คุณจะได้ราคาหน้าสวนครับ เราลุงหมูต้นไม้ครับอยู่จังหวัดจันทบุรี ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับกับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง ตรงนี้นะครับผมให้ดูวันนี้แดดแรงพอสมควร สวยๆครับสวยๆครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับทุกท่าน